สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในงานเสลภูมิเกมนะครับงานแข่งขันกีฬากีฬาภายในนะครับขอสัมภาษณ์คุณครูสุภชาติหน่อยว่าตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อกำลังตำส้มตำอร่อยอยู่
อ่านะครับเป็นเป็นหนอนแมงบ้งใช่ไหมเป็น
ใช่ใช่ทีมหนอน
คุณครูนงคารครับทำอะไรครับวันนี้
อันนี้ส้มตำสาวเซ็กซี่จากหลังแดน
อ่านี่นะครับกินเยอะๆไปเลยจ้าอีเจยสายสารอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลเรามาด้านนี้กันเลยครับว่าแม่ครัวของเรากำลังทำอะไรกันนะครับด้านนี้นะครับกำลังทำอะไรอยู่ครับพี่เก๋
กำลังกินข้าว
อร่อยไหมครับ
อะไรคะ
อร่อยไหมครับแม่ยา
อร่อยค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่ครับวันนี้อ่าสวยมากเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับได้กินอะไรหรือยัง
ยังเลยยังไม่กำลังจะโมโหอยู่นี่
กำลังจะโมโหอยู่อ่ะน้องๆทำอะไรกันอยู่อันนี้เชฟของเรานะจ๊ะหันมาทางนี้หน่อยจ้าเยอะๆหน่อยจ้ากำลังทำอะไรครับ
สวัสดีค่ะกำลังทำส้มตำค่ะ
เป็นเมนูส้มตำนะจ๊ะเยอะๆนี่ฟังเสียงเลย
ใช่ค่ะส้มตำลีลาส้มตำลีลา
เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปเลยนะครับ และตอนนี้นะครับทุกท่านครับเราก็จะนำพาทุกท่านนะครับมาชมบรรยากาศภายใน ห้องอาหารของเรานะครับภัตตาคารหรูของเรานะครับ อาหารการกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้มีหลายอย่างนะครับครัวครูแอนก็มานะครับพี่แอนครับแนะนำหน่อยมีเมนูอะไรบ้างจ๊ะ
เยอะแยะมากมายขายปลาร้าเลยจ้า
นะครับด้านนี้เลย
ครัวเอ็นดูช็อป
เมนูอาหารด้านนั้นเป็นทานทานแขกผู้มีเกียรตินะครับน้องฟิล์มก็กำลังจะเตรียมจัดการอยู่นะครับเมนูหลากหลายน่ากินมากเลยมาดูโต๊ะด้านนี้กันเลยครับทุกคนนะครับทีมงานแมงบ้งน้อยของเราแล้วก็ทีมงานส้มตำมาถึงแล้ว มีเมนูอะไรให้ ที่จะนำเสนอบ้างไหมครับ
โอ้ส้มตำอร่อยมากสุดยอดคนตำสวยปลาร้าอร่อยใครตำก็อร่อย
ใครตำก็อร่อย พี่โลงผัดเป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากค่ะมีปลาร้านำเข้าค่ะ import ปลาร้าแบรนด์อะไรคะบอกเลยค่ะ
แบรนด์หมาตำแบรนด์หมาตำ
แบรนด์หมาตำ ปลาร้าหมาตำใครตำเอ๊ะเมื่อกี้ใครตำนะ <laughs> โอเคนะครับมาจอยๆยั่วๆกันเลยจ้านี่เลยอู้ นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับแม่งานของเราอีกหนึ่งคนนะครับเรื่องอาหารการกินต้องยกให้เธอคนนี้เลยนะครับแม่หยุ่ยของเราวันนี้เป็นไงบ้างครับอาหารการกินของเรา
วันนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะปลาน้ำชีจากคุณครูสุภชาติทอดภักดีนะคะข้าวเหนียวใหม่แล้วก็ตอนนี้ได้ยินว่ามีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือ ยำ
ข้าวปู
ยำข้าวปูนของโปรดของพวกเราบอกเลยนะคะว่า โอเคค่ะ
ปีนี้สุดยอดมากเลยครับขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับรสชาติอาหาร
อร่อยมากค่ะ ตอนนี้นะคะ หนังท้องตึงน้ำตาเริ่มหย่อนเราต้องออกไป
เป็นไงบ้างครับ
อิ่มปี้เลย อิ่มปี้เลย
เป็นตัวแทนผู้เข้าประกวดแม่สีของสีชมพูไม่ของสี
ปี้ น้ำเงิน
เงินด้วยนะครับสุดยอดมากๆนะ
โอเค
ด้านหลังก็จะเป็นแม่สีของสีแดงนะครับ
อันนี้แม่สี
อันนี้แม่โป๊ะนะครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊คือปวดละหนึ่ง
น้องเจนเริ่มตาหวานแล้วค่ะ
ตาหวานแล้วค่ะเริ่มแบบ
อร่อยไหมคะวันนี้
อร่อยมากเลยค่ะ
โดยเต็มเนาะ
จัดเต็มทุกอย่างเลยค่ะแบบอืมฟิน
สวัสดีค่ะ Good afternoon.
มากกว่านี้ค่ะพูดมากกว่านี้ค่ะ
Oh, it's been a great day. Uh, we having fun.
Yes. สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกีฬาสีปีนี้อะค่ะ
อิ่มค่ะ อิ่มค่ะ
อิ่มเหรอคะ
ค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ เพราะยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เพราะยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
อีกหนึ่งคนสำคัญของเรานะคะ ถ้าไม่มีเบรกเขาคงไม่เกิดนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะทำไมเหรอคะ
เขาไม่พูดมากกว่านี้แล้วค่ะ
ปีนี้ก็สนุกแล้วก็แบบว่าอาหารแบบเลิศมากเลยค่ะ โอเคค่ะ
เพราะว่าแม่งานเรื่องอาหารเราปังมากค่ะ สวัสดีค่ะ ตามมาเลยค่ะ วันนี้เรามีบุคคลสำคัญนะคะ ที่ สวัสดีค่ะน้องๆ น้องๆ รู้สึกยังไงกับการแข่งขันกีฬาสีปีนี้ค่ะ
สนุกสนานมากครับปีนี้ครับ เด็กนักเรียนจัดเต็มมากเลยครับปี
จัดเต็มน้องดูแลในส่วนไหนบ้างคะ
ฝ่ายตัดสินกีฬาครับกับช่วยงานทั่วไปครับหลัก
ลืมค่ะลืมลืมน้องชื่ออะไรนะคะ
ๆน้องชื่อชื่อตังครับ
โอเคอีกท่านหนึ่งนะคะอีกท่านหนึ่งอย่าเพิ่งไปค่ะอ่าชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อหนุ่มครับ
ชื่อหนุ่มหนุ่มรับหน้าที่อะไรคะในปีนี้
ก็เขาให้ทำอะไรก็ทำ
ทุกบทบาททุกหน้าที่
ครับ
อ๋อแล้วกีฬาสีปีนี้โรงเรียนเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกครับก็เด็กก็ดูตั้งใจดีครับก็คุณครูก็น่ารักเป็นกันเองครับ
อุ้ยคุณครูน่ารักเป็นกันเองค่ะ และนี่คือสองบุคคลสำคัญนะคะ ที่ทำให้กีฬาสีเราสนุกสนานค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะท่านนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะชื่อหันหน้าไปค่ะก็ชื่ออะไรหรอคะใช่ค่ะโบค่ะโบค่ะอ้าวชื่อในวงการนะคะ
ชื่อในวงการ อะไรคือชื่อในวงการ
เหนื่อยไหมคะกีฬาสี เหนื่อยมากเลย โอเคค่ะ ค่ะ แล้วเราจะไปพบอีกตัวตึงสำคัญนะคะ มาสัมภาษณ์ ชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อบีครับผมบีเวอร์ครับผม
อ๋อ รับรับหน้าที่อะไรในกีฬาสีปีนี้
อ่าเป็นมือกล้องถ่ายรูปครับผม
โอเคค่ะ คนต่อไปค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อซีครับ
น้องซี น้องซีอ่ารับผิดชอบอะไรในกีฬาสีปีนี้คะ
เอ่อพานกล้องครับพานกล้อง
เป็น part กล้องนะคะ เป็นฝ่ายภาพตัวตึงนะคะ สุดท้ายค่ะ คนนี้สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าไม่มีเขาก็คือจะดีมาก ถ้าไม่มีเขาก็คือจะดีมาก
ถ้าไม่มีเขาก็คือจะดีมาก
เอาไม่ใช่ค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อบีท เอ็กเซล ครับผม
บีทบีททำหน้าที่อะไรคะ
ผมอยู่ฝ่าย support ครับ อยู่เบื้องหลังครับ
อ๋อ เป็นฝ่ายเบื้องหลังนะคะ นี่ก็คือสภาพบรรยากาศกีฬาสีของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ
รับ
ควายเอ็นดูควายเอ็นดู
ครัวเอ็นดู
ควายเอ็นดู
นะคะครัวเอ็นดูรับ
งานหลังบ้านนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ทีมงานหลังบ้านค่ะ รับบทอะไรคะปีเนี้ย
รับบทเป็น
รับบทบาทอะไรคะเนี่ย รับบทบาท
คนรับใช้ของโรงเรียนค่ะ คนรับใช้ของโรงเรียนค่ะ
คนรับใช้ของโรงเรียนน่ะ
เบื้องหลังค่ะ อันนี้คือซังกุงสูงสุดนะคะ เป็นซังกุงของโรงเรียน
สู้ๆจ้าแม่โอ
นะคะ อันนี้ก็เป็นซังกุงเหมือนกันนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นน้องๆนักศึกษาค่ะ ที่ดูแลเราในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ค่ะ แล้วเราเดี๋ยวไปถามแม่สีกันนะคะ เพราะว่าการแข่งขันต่อไปเป็นการแข่งขันศึกเดือดนะคะ แม่สีเป็นไงคะแม่สี แม่สีเหลืองใช่ไหมคะ
แม่สีเหลืองพึงพอใจมากค่ะ โน่นค่ะโน่นค่ะ
ตัวตัวตึงตัวตึงสีเหลืองมีใครบ้างคะ
ตัวตึง ตัวตึงสีเหลืองคนที่อยู่ข้างหน้าสุดก็คือบุญนะคะ แล้วก็คัดท้ายด้วยน้องส้มนะคะ น้องส้มสามทับสองสุดยอดมากค่ะ
สำหรับกีฬาสีปีนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่กีฬาสีปีหน้าขอบคุณสวัสดีค่ะ